วันนี้นะคะทางร้านนะคะมีโปรโมชั่น ซื้อพระ1องค์แถมฟรีพระอีก1องค์นะคะ ซื้อเท่าไหนแถมเท่านั้นนะคะ คุ้มมากๆเลยนะคะ ซึ่งของแถมของทางร้านนะคะ จะจัดเตรียมให้ลูกค้าเองนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับช่องพระบ้านขายถูกกันอีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่เราจะมารับชมคลิปกันนะคะ ก็อยากจะขอขอบคุณนะคะทุกท่านเลยนะคะ และพี่ๆทุกคนนะคะ ที่อุดหนุนเช่าพระหนูไปทุกคลิปเลยนะคะ เดี๋ยวหนูนะคะจะนำพระดีๆนะคะ มานำเสนอพี่ๆอีกนะคะ ช่องของเรานะคะ ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปกันเลยค่ะ องค์แรกนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันปี 2537 องค์นี้นะคะพี่ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่มัง วัดเทพกุญชร จังหวัดลพบุรีปี 36 องค์นี้ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญเมตตาหลวงพ่อสมชายวัดเขาสุกิมปี 20 องค์นี้ขอที่300นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแพรโภคทรัพย์ มหาสมบัติวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรี องค์นี้ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญรุ่นแรก หลวงพ่อหัน ปิยธรรมโม วัดบ้านน้อย จังหวัดนครราชสีมา องค์นี้ขอที่300นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญสมเด็จปู่พรหม วัดพรหมประกาศิต หลัง พระพุทธองค์ทรงพญาครุฑ จังหวัดโคราชองค์นี้ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมารุ่น คูณทรัพย์แสนล้านองค์นี้ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญ หลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่ม จังหวัดสิงห์บุรี รุ่นอายุ67ปีปี2521องค์นี้ขอที่300นะคะ สวยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญรัชกาลที่5หลัง พระสมเด็จเกศชัยโย ที่ระลึกสร้าง พระบรมราชานุสาวรีย์ ร.5 จังหวัดอ่างทองปี 2533 องค์นี้ขอที่150นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นล็อกเก็ต หลวงพ่อโสธรหลังยัน5องค์นี้ขอที่150นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อคูณ หลังยัน รุ่นสร้างอุโบสถ ปี2539องค์นี้ขอที่150นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญพระไพรีพินาศ50ปี กรมอาชีวศึกษาปี2534องค์นี้ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญพระแก้วมรกตที่ระลึกในการซ่อมบูรณะฉัตร พระเทพทรงจัดสร้างหลวงปู่ดู่หลวงพ่อแพรร่วมปลุกเสก วัดพระศรีรัตนศาสดารามปี 2531 องค์นี้ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อชมวัดท่าทรายปี 17 ออกวัดกล้วยจังหวัดนนทบุรีพิธีใหญ่องค์นี้ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญหลวงปู่รอด วัดทุ่งศรีเมือง ออกวัดบ้านปากน้ำ จังหวัดอุบลราชธานีองค์นี้ขอที่250นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญพระธาตุพนมปี 2519 องค์นี้ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อพัดรุ่นชนะจน100ปีลงยาม่วง องค์นี้ขอที่500นะคะ สวยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระหลวงพ่อสุดวัดปากน้ำ หลังสมเด็จโตองค์นี้ขอที่300นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น หลวงพ่อทวด วัดช้างให้จังหวัดปัตตานีพิมพ์เสาห้า เจาะฐานปี 2542 องค์นี้ขอที่350นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จหลวงปู่สุด วัดปฐมพาณิชย์จังหวัดลพบุรีปี 2536 เส้นเกษาเต็มนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่650นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญหลวงปู่ทวดกิตติคุโน 82 ปี ปี 2553 พ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะองค์นี้ขอที่300นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระนาคปก เนื้อชินเขียว หลัง ปกใบมะขามองค์นี้ขอที่500นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อดำวัดหนังปี 2512 หลวงพ่อเงินหลวงปู่โต๊ะร่วมปลุกเสกองค์นี้ขอที่250นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญหลวงพ่อแจ๋ปี 15 รุ่น 1 พิเศษ องค์นี้ขอที่600นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระ25 ศตวรรษเนื้อดินองค์นี้ขอที่450นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นหลวงปู่ทวด รุ่นปู่มาโปรด หลวงพ่อรัก อนาลโย วัดสุทธาวาสวิปัสสนา จังหวัดอยุธยา มาพร้อมตะกรุดและใบคาถานะคะ องค์นี้นะคะขอที่700นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นรูปเหมือนปั๊ม7รอบ หลวงพ่อเพิ่ม วัดป้อมแก้วจังหวัดอยุธยา ต่อโค้ดใต้ฐาน ขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ องค์นี้ขอที่700นะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะสนใจพระชุดนี้สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0832971201 ได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์ได้ที่ 0832971201 ได้เลยนะคะ คลิปนะคะลงทุก6โมงเย็นของทุกวันนะคะ คลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะคะ ขอบคุณมากค่ะ